ธมาก โกรธมากๆ คนทำงาน ควักเงิน750เวลาดูบินใบเสร็จเงินเดือนมันตัดไป750เดี๋ยวเดือนนี้มันจะตัดอีก875 บาท มันตัดเวลามันตัดตรงทุกเดือน ไม่ตัดผิดกฎหมายอีก แต่เวลาไปเบิกทุกวันนี้เป็นไง คนว่างงาน คนตั้งครรภ์ คนชราอยากเบิกเบี้ยบำนาญ เบิกช้า2 เดือนไม่ได้แม่งไม่มีใครต้องรับผิดชอบอะไรเลย โกรธมาก ที่คนทำงานต้องใส่ให้มันเดือนละ750เดือนละ875แต่มันเอาไปทำปฏิทินมันเอาไปซื้อตึกสกายนายมันเอาไปทำโรงอาหารมันเอาไปลงทุนในทียูโดม แล้วมีคนมาบอกว่าพอใกล้ๆจะช่วงเลือกตั้ง มาพูดถึงประกันสังคมขอโทษทีคุณพี่พูดเรื่องนี้มาปีกว่าแล้ว พูดจนตึกสกายนายเนี่ย ปลัดมันโดนเด้งไปคนหนึ่ง พูดจนตอนนี้รอแค่อย่างเดียวคือรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล้าที่จะหาคนมานั่งเป็นประธานในการสืบสวนสอบสวนเอาคนผิดมาลงโทษลากคอคนผิดเข้าคุก หลักฐานมีทุกอย่างปรากฏชัด ขาดแค่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่มีเจตจำนงที่ตั้งใจเข้าไปเพื่อเอาผิดที่ตั้งใจเข้าไปเพื่อทำเพื่อผู้ประกันตนเพื่อแรงงานเพื่อคนมนุษย์เงินเดือนจริงๆและคุณพี่ เชื่อเถอะ ถ้าไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจากพรรคประชาชน มันไม่มีใครหน้าไหนที่จะเอาผิดคนในกระทรวงแรงงานคนในประกันสังคมได้ เพราะอะไร ง่ายมาก ก็แค่ไปเปิดดูชื่อรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน10 คนย้อนหลัง แล้วดูสิว่ามาจากพรรคไหนบ้าง นี่แหละเหตุผลที่เราจะไม่สามารถเอาผิดใครในสำนักงานประกันสังคมได้ถ้าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแรงงานที่มาจากรัฐบาลประชาชน โกรธมาก วันที่ มัน พวกเขาชนชั้นนำกลุ่มทุน ยุบพรรคอนาคตใหม่ ตัดสิทธิ์ธนาธรปิยบุตร พรรณิกา โกรธมากกว่านั้นด้วย วันที่ เขายุบพรรคก้าวไกลและพิธาลิ้มเจริญรัตน์ต้องเดินออกจากสภา มันไม่ใช่แค่พรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้ค่ะ นั่น มันหมายถึงโอกาสในการเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ประเทศนี้ก็หายไปกับโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย โอกาสในการที่เราจะทำให้ระบบการศึกษามันดีขึ้น ทำให้ระบบการศึกษามันเป็นระบบการศึกษาที่เป็นใบเบิกทางให้กับทุกๆชีวิตในประเทศนี้สามารถเข้าถึงศักยภาพที่สูงสุดที่ดีกว่าของตัวเองได้ มันคือโอกาสในการที่เราจะไปกระจายอำนาจกระจายความเจริญ หลายๆคนตรงนี้มีใครมาจากต่างจังหวัดบ้าง ทุกคน ต้องมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครเพราะกรุงเทพมหานครเป็นเมืองโตเดี่ยว เราเก็บภาษีได้100 บาทใช้ที่กรุงเทพตัดสินใจที่กรุงเทพ80 บาทตัดสินใจให้คนยะลาตัดสินใจให้คนเชียงรายตัดสินใจให้คนน่านตัดสินใจให้คนกำแพงเพชร นี่คือเหตุผลที่ทุกคนต้องมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพและ เขาขโมยโอกาสในการกระจายอำนาจกระจายเม็ดเงินกระจายความเจริญไปจากพวกเรา โอกาสในการที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้ ทุกคนสามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอหน้าเท่าเทียม ไม่ใช่ว่าคนจน ได้รับความยุติธรรมที่มันด้อยกว่าคนรวยและคนรวยสามารถควักเงินจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เพื่อให้ได้รับความยุติธรรมที่มันมากกว่ายุติธรรมกว่า เขาขโมยโอกาสพวกนี้ไปจากเรา เขาทำให้พวกเรา เขาทำให้คนในประเทศนี้ แตกออกเป็นหลายฝักหลายฝ่าย ประชาชน 99% ที่ควรจะรวมพลังกันรักกันแล้วไปทวงเอาอำนาจมาจากชนชั้นนำไปทวงเอาทรัพยากรมาจากคน 1% กระจายแตกเป็นหลายๆกลุ่มเราให้พวกเราทะเลาะกันเอง เขาทำให้เราเชื่อว่า ไม่ว่า ใครที่ก้าวขึ้นมาและเป็นความหวังเขาจะทุบทำลาย เขาทำให้เราคิดว่าเราไม่มีวันที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการสนับสนุนของประชาชน 99% ได้สำเร็จ แต่ รอบนี้ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ณที่แห่งนี้และที่อยู่ทางบ้าน ไอเชื่อ ว่าคนที่อยู่ตรงนี้เลือกเราแน่นอนไม่ลังเล แต่ ภารกิจที่ ทุกคนต้องช่วยกันในวันนี้ คือกลับไป ช่วยพวกเราบอกเล่านโยบายช่วยให้เหตุผลช่วยกันแก้ไขเฟคนิวความเข้าใจผิด เพื่อ ทำให้เราได้รับการสนับสนุนที่มากขึ้นที่เพิ่มขึ้น ความหวัง สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่รักชนก ไม่ใช่ณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิไม่ใช่สสแค่150คนที่อยู่ในสภาเดิม แต่สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง คือทุกคนทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้และที่ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านคือสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงของประเทศนี้ค่ะ และสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ จะกลายเป็นพายุ ได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับพวกท่าน ขึ้นอยู่กับใจของพวกท่าน ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนขึ้นอยู่กับโอกาสที่พวกท่านจะให้เรา ทุกคนคะ8 กุมภานี้ 8 กุมภานี้ ได้บัตรทั้งหมด3ใบกลับไปบอกทุกคนที่บ้าน เลือกสสเขตเลือกสสเขตจากพรรคประชาชนไม่ต้องลังเล การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นม้า2ม้า3ม้าตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่รอบนี้สสจากพรรคประชาชนทุกคนทุกเขตคือตัวเต็ง เลือกสสเขตไปโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ไปโหวตเลือกไปขานชื่อณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิ ดังนั้นใส่ไปเลย2ใบไม่ต้องลังเล และใบที่3กาเห็นชอบ ถ้าท่านไม่เอาด้วย กับการฮั้วสว ถ้าท่านไม่เอาด้วยกับการที่องคาพยพทางการเมืองพยายามจะเข้าไปยึดกลุ่มองค์กรอิสระผ่านการฮั้วสวถ้าท่านไม่เอาด้วย กับการที่พรรคการเมืององคาพยพทางการเมืองสามารถที่จะเลือกนายกนายขอนายคอไปเป็นกกต.ไปเป็นปปช.ไปเป็นศาลรัฐธรรมนูญแล้วสั่งให้ซ้ายหันขวาหัน อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่า ท่านจะเลือกพรรคการเมืองไหนแต่ถ้าเราอยากเห็นหมุดหมายแรก ของการอยู่ร่วมกันในสังคมนี้ที่เป็นธรรม คุณต้องไปกาเห็นชอบและไปบอกเล่าให้คนในสังคมนี้กาเห็นชอบให้ได้มากที่สุด และวันที่8 กุมภานี้ เราไปมีโอกาสในการที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เราไปมีโอกาสในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลประชาชนไปด้วยกัน โกรธมากอีกอย่างหนึ่ง โกรธตัวเอง ครั้งที่แล้ว ตอนที่ขานชื่อ โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสภา รักชนกศรีนอกยังไม่สามารถหาคน100,000 คน1 ล้านคน ไปช่วยยืนอยู่หน้าสภาเพื่อให้กำลังใจพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ แต่รอบนี้ คุณพี่คุณน้า ใครนั่งอยู่ตรงนี้ ขอคำมั่นสัญญาได้ไหม ขอคำมั่นสัญญาได้ไหม วันที่ขานชื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เจอกันที่สภา เจอกันที่สภา ขอแรงหน่อยขอการสนับสนุนหน่อย ถ้าอยากได้รัฐบาลประชาชนอยากได้ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีมันต้องออกแรง8 กุมภากาพวกเราทั้งสองบัตรทั้งสองใบ และวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเจอกันที่สภาค่ะ ขอเสียงคนอยากด่ารัฐบาลประชาชนหน่อยแล้ว นะคะ ไปมาหมดแล้วเหนือใต้ออกตกตอนนี้ หลายๆคนถามว่า มีเวลานอนบ้างไหมทำไมต้องทำขนาดนี้ คุณพี่คุณนะ หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้ว ความรู้สึกในการที่เราจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้ววันที่เราโหวตนายกรัฐมนตรีไม่สำเร็จ แต่รักชนกไม่เคยลืม จำความรู้สึกวันนั้นได้ จำได้ว่าวันนั้นเรามีแค่150มือในสภา จำได้ว่าวันนั้นมีคนผิดสัญญากับเรา และ การจัดทำให้รอบนี้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลของเรามีโอกาสสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนั่นคือเราต้องได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างมากมายท่วมท้นถล่มทลายก่อน คนไม่เชียร์พรรคประชาชนยังรู้เลย ว่าถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างถล่มทลายก่อน เราก็คงทำไม่สำเร็จคุณพี่ ความรู้สึกเหล่านั้น มันจุกอก มันเลยทำให้ต้องทำงานอย่างหนักมาตลอด2 ปี ไม่ได้เพิ่งมาทำวันนี้ไม่ได้เพิ่งมาทำวันที่เขายุบสภา ทำมาตลอด2 ปีและพวกเราพรรคประชาชนเราทำกันมาทุกคนทั้งพรรค เพราะ เราต้องให้ผลงานเป็นตัวบอกว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะเลือกเราจะสนับสนุนพวกเราเพื่อเข้าไปมีอำนาจหรือไม่ คุณพี่คุณน้า ตลอด2 ปีที่ผ่านมานะคะ ทั้งตัวไอซ์ตัวเพื่อนสสพรรคประชาชนเราทุ่มเททำงานอย่างหนัก เพราะเราโกรธค่ะ เราโกรธ โกรธมากด้วย โกรธตั้งแต่วันที่ควบรวม 2D Tax ควบรวม 2D Tax ตอนนั้นสิริกัญญาธนาธรออกมาพูดออกมาขวาง เราไม่มีพลังในการจะไปขวางสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จจนทุกวันนี้ ก็ควบรวมสำเร็จ ค่าโทรค่าเน็ตก็แพงเอาแพงเอามาขูดรีดพวกเราผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ต โกรธมาก พี่ พอจะเลือกตั้งทีไรแม่งรับซื้อไฟเพิ่มทุกที และไอการรับซื้อไฟเพิ่มนี้สุดท้ายแล้วมันก็ไปปรากฏอยู่ในบิลค่าไฟของพ่อแม่พี่น้องประชาชน60 ล้านคนทั่วประเทศ ประชาชนคนธรรมดาไม่ทำงานวันเดียวไม่ทำงาน7 วันไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนไม่มีเงินใช้ นายทุน มีโรงไฟฟ้า13โรงไม่เปิดใช้เลยครึ่งหนึ่งตลอด365วันเราทุกคนต้องจ่ายทุกบาททุกสตางค์ เพื่อค่าพร้อมจ่ายเพื่อความมั่นคงความมั่งคั่งของนายทุนพลังงาน โกรธ ปลาหมอคางดำ ในที่นี้ อาจจะไม่มีใครเป็นลูกหลานเกษตรกรแต่เราก็รู้ความรู้สึกของเขา วันที่คนลงทุน300,000 500,000 ล้านหนึ่งเปิดออกมาอีกทีไม่มีปลาไม่มีกุ้งเหลือสักตัว คนทั้งประเทศรู้หมดว่าต้นตอมาจากไหนทำไมมันเอาผิดไม่ได้ โกรธ ตึกสตง.มันถล่มลงมา ทุกคนรู้หมดว่า แผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นแค่ปฏิกิริยาเร่งแต่สาเหตุของการที่ตึกมันถล่มลงมาคือการคอร์รัปชันอย่างถึงราก รายงานมีรออยู่แล้ว กรมโยธาธิการและผังเมือง แต่ตีลับเอาผิดคนทำผิดไม่ได้ มันเป็นเพราะว่าอะไรประเทศนี้ โกรธ ไปมาทั่วประเทศ นราธิวาสยะลา มีของที่ถูกทิ้งร้างสร้างด้วยงบประมาณสร้างด้วยภาษีของเราถูกทิ้งร้างอยู่ทั่วประเทศ ไปพัทยา มีตึกวอเตอร์ฟรอนต์ ไปนราธิวาสมีสนามกีฬา ไปสงขลา มีอควาเรียม ไปทุกที่ มีของที่ถูกทิ้งร้างที่ถูกสร้างด้วยงบประมาณของพวกเราแต่ แม่งถูกทิ้งร้างไว้อย่างนั้นนะไม่มีใครถูกลงโทษเลย
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า